มาครับวันนี้ครับไปอยู่กันที่เมือง WHAT Multiverse อีกเช่นเคยนะครับแต่วันนี้ก็ อยู่กับ C8 คู่ใจครับผมนะ เจอตำรวจไล่หนึ่งคันนะครับขับมาเชนะครับผมนะ ตำรวจคนนี้เนี่ยน่าจะขับตึงอยู่พอสมควรนะครับผมดูจากทรงแล้ว นะครับเขาเลี้ยวตึงมากครับ เออเขาเลี้ยวแบบเลี้ยวเป็นเลี้ยวอ่ะ มาเจอกับผมนะครับดอมเทรโต้นะครับนักขับที่เป็นเบอร์หนึ่งของไทยนะ ที่ไม่มี ใครเทียบเทียนได้แม้แต่คนเดียวนะครับผมนะครับก็วันนี้ครับผมจะมาตำรวจครับไปท่องโลกอวกาศครับ เออตำรวจคนนี้เนี่ยเขาใจร้อนนิดนึงฮะเนื่องจากเขาแบบเร่งที่จะยิงยางผมนะครับแต่ผมก็ใจเย็นกว่าเขานะครับ ทำให้ผมเนี่ยสามารถเบรกและ ขี่เขาแซงไปได้แบบสบายๆครับผมนะครับ อันนี้เรียกว่าเป็น step ล็อกหลอกครับคล้ายๆเมสซี่ครับล็อกหลอกกองหลังครับผมเอออย่างนั้นเลย step นี้นะครับควรจะมีไว้นะ อุ้ยเขายิงยาวผมนะแต่เขายิงไม่โดนนะผมเอาดี เอ้ย เอาอย่างนี้เลยไง เอาอย่างนี้เลยไงฮะลวด เอาตึงเลยไงเพื่อน <laughs> กว่ากว่า เฮ้ยเหี้ย แล้วยางผมแตกหนึ่งยางครับไอ้เหี้ยแล้วชิบหายแล้วไอ้เหี้ยคนดู ซวยว่ะ ซวยจริงเลยไอ้เหี้ยอย่างซวยอ่ะ ไม่แตะแล้วกันไอ้เหี้ยเดี๋ยวแม่งเดี๋ยวแม่งหลุดหลุดง่ายไป ผมจะไม่ขอแตะแล้วกันนะผมว่ามันหลุดง่ายไปหน่อยวะไอ้เหี้ย ผมไม่แตะแล้วกันครับขอให้เขา นะครับ แต่แต่ผมจะโอ้แต่ผมยางแตกแล้วว่ะเอาไงดีวะ ขออนุญาตนะหลวดนะ แม่ชนตุดกูไอ้ควย ไอ้ที่เรียกว่าจบปูนได้ไงวะเนี่ยไอ้ที่เรียกว่าจบปูนได้ไงวะ ไอ้ที่เรียกว่าจบปูนเฉยเลย เพื่อมันชนนะผม ผมจะไม่ไต่นะนะครับเพราะว่ามันโกงเกินไป ผมต่อยเขาแล้วกัน นะครับผม ผมจะไต่ก็ต่อเมื่อผมแตะครบสี่ยางอ่ะ โอ้เลยเฮีย โคตรเสียดอม ดอมินิกเทรโต้เหินเลยคุย อย่างที่บอกครับผมจะไม่ไต่ครับเพราะว่ามันโกงเกินไปแล้วกันครับ ขอเล่นชิวๆดีกว่านะครับ ปุ่มสามกองด้วยเกาะผมครึ่งหลอดนะโอกาสโดนจับผมเยอะมากไฟนี้ผมพูดเลยอันนี้ผมพูดจังๆเลย นะครับ แต่ผมไม่ได้โดนจับนานนั่นแหละโดนจับไปก็ไม่เป็นไรหรอก มาปูนสามกองนะครับ สำคัญคือเกาะรถผมครึ่งหลอดนะทุกคนเห็นไหม นะครับหลอดซ้ายมันครึ่งหลอดนะ บูทแพ้เขาอยู่แล้วเพราะว่ารถเขาแรงกว่าแน่นอนเห็นไหม แต่ผมไม่หวั่นเกรงอยู่แล้ว เชียร์แล้วคนดู เชี่ยสวยวะ เขาแม่งจะยางกูกลางอากาศเลยนี่หว่า โอ้โหอย่างแม่นเลยเฮีย โอกาสโดนจับสูงครับผมบอกแล้ว แต่โอกาสรอดก็มีเหมือนกัน เพราะผมเก่ง